ครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานมากครับผมจุติ ไกรฤกษ์ พรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ได้ อยากให้กำลังใจ ผู้ทำงานนะครับ ทั้งเครือข่ายทั้งข้าราชการทั้ง พนักงานราชการลูกจ้าง ผมได้บันทึก ความเห็นของท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายสิบท่านนะครับก็เป็นประโยชน์แต่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าอยากนำเสนอสถิติ ที่เป็นภาพกว้างแล้วก็ไม่ซ้ำกับท่านสมาชิกเรื่องสาเหตุของปัญหาก็พูดกันมาเยอะนะครับแต่อยากจะให้มองเห็นอย่าให้เห็นแค่ต้นไม้เห็นทั้งป่า ว่าประเทศไทยเนี่ยมี27 ล้านครัวเรือนนะครับ แล้วท่านทราบหรือไม่ว่าวันนี้ เรามีสถิติหย่าร้างของครอบครัวเนี่ย10 ปี1,300,000 คู่ครับท่านประธานเฉลี่ยปีละ130,000 ครอบครัวที่มีปัญหา เรามีครอบครัวยากจนอีก4,100,000 ครอบครัว ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาครอบครัวความยากจนมาสู่สุราสู่ยาเสพติด เรามีเด็กนะครับที่เกิดจากพ่อแม่แล้วพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงฝากเลี้ยงเนี่ย4,800,000 คน เรามีแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการอีกประมาณ 500,000 ดังนั้นกราบเรียนท่านประธานที่เคารพว่า ครอบครัว27 ล้านคน27 ล้านครอบครัวเนี่ยมีปัญหา1 ใน 3 ของประเทศ ฉะนั้นคนที่ทำงานเนี่ยผมคิดว่าไล่ทำงานเนี่ย ไม่ทัน กับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็มีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับจากจังหวัดสกลนครก็บอกว่าโควิด เป็นอีกปัญหาหนึ่งเพราะว่า ตกงาน เงินออมหมด ธุรกิจเจ๊ง รายได้ลด ต้องส่งลูกต้องผ่อนรถ บางคนต้องผ่อนบ้าน เมื่อปัญหาเศรษฐกิจมีก็คือดื่มเหล้าให้เมาเพื่อลืมความทุกข์ซะ บางคนก็ไปพึ่งยาเสพติด ดังจะเห็นได้จากสาเหตุของความรุนแรงในครอบครัวนั้น 43.94% นอกจากนั้นแล้วเราก็มีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือสงครามรัสเซียกับยูเครนซ้ำเติม เราก็ควบคุมราคาน้ำมันไม่ได้ก๊าซหุงต้มไม่ได้ราคาปุ๋ยไม่ได้ ก็เป็นพลัง กดดัน สิ่งที่เกิดขึ้น อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าวันนี้ ตามรายงานของท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวว่ามีแอปพม.ช่วยเหลือ24 ชั่วโมง วันนี้มีสมาชิก 300,000 กว่าคนเป็นสมาชิก ถ้า คิดว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกจังหวัดทุกเขตเลือกตั้ง ทั้ง400เขต หาพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็ก สุภาพสตรี คนที่มีเปราะบางที่มีภัยคุกคามนั้นเป็นสมาชิกแอปซะ เรามีเด็กเยาวชน21ล้านคนตีซะว่าอยู่ในโรงเรียนเนี่ย12ล้าน ถ้า12ล้านคนนี้เป็นสมาชิกแอปอันเนี้ย กดไปปั๊บ ขึ้นจอบนสถานีตำรวจโรงพักทุกแห่งทั่วประเทศ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ให้ตำรวจทุกสถานีตำรวจนั้น โหลดแอปนี้แล้วก็บอกว่า25นาที เมื่อแจ้งเหตุแล้วต้องไปให้ถึงอาจจะยกเว้นกทมเพราะรถติดนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาแทนงบประมาณที่ขาดแคลน ทดแทนกำลังพลที่ขาด ท่านประธานครับมีท่านสมาชิกพูดถึงเรื่องของ จิตแพทย์ คนเป็นโรคจิตท่านประธานทราบไหมครับว่าประเทศไทยขณะนี้มีแพทย์ ที่อยู่ในระบบจิตแพทย์นะครับไม่เกิน 1,000 ท่าน มีนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาที่ผ่านการฝึกปฏิบัติไม่เกิน 3,000 คน แต่ท่านประธานกำลังพูดถึงว่าครอบครัวที่มีปัญหานั้นหลายล้านครอบครัว ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ตามรายงานของท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวบอกนอกจากตรงนี้แล้วท่านก็มีใช้สหวิชาชีพมาช่วย อัยการจิตแพทย์นะครับนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็มูลนิธิต่างๆ ภาคเอกชนภาคประชาชนมาช่วย แล้วก็มีการอบรมครูสู่โค้ชเพื่อทดแทนว่านักจิตวิทยาไม่พอนักสังคมสงเคราะห์ไม่พอก็จะมีครูสู่โค้ชก็คือครูทั้งหลายทุกโรงเรียนที่ท่านตั้งเป้าไว้ว่า ทุกโรงเรียนจะมีครูประมาณ10คน โรงเรียนมีประมาณ 15,000 โรงเรียนก็จะสามารถมีครูนั้นที่ฟังเป็นนะครับได้ยินเสียงความทุกข์ของนักเรียนอีก 150,000 คน เราจะมีโรงเรียนสอนผู้ปกครอง ที่สอนให้พ่อแม่นั้นเลี้ยงดูลูกได้เป็น เรามีศูนย์แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ช่วยให้แม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่น้อยกว่า 500,000 คนนั้นมีที่พึ่งพา แต่ทั้งหมดนั้นผมกราบเรียนท่านประธานว่าสภานั้นสนับสนุนเสนอความคิดนะครับฝากภารกิจฝากงาน แต่ไม่ให้เงิน สถิติกราบเรียนท่านประธานว่า ท่านประธานจะทราบดีเพราะท่านก็เคยเป็นผู้ตรวจสอบมาก่อน กระทรวงพม.ที่ดูแลเรื่อง สถาบันครอบครัวเนี่ยถูกปรับลดงบประมาณ69 ล้านบ้าง30 ล้านบ้าง100 กว่าล้านบ้างถูกทุกปีดังนั้นความคิดดีๆข้อเสนอดีๆแผนงานดีๆที่สภาผู้แทนราษฎรฝากให้ทำนั้นน่ะ จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่อนุมัติงบประมาณ เดือนกันยายนนี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าข้อเสนอของท่านสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านอยู่ในห้องนี้ จะได้รับการปฏิบัติอย่างจริงจังถ้าสนับสนุนให้พม.นั้นได้รับงบประมาณก็ขอฝากว่าทุกคนที่จริงใจอยากให้คนหายทุกข์อยากให้คนหายโศก ปัญหาทั้งหลายของครอบครัวได้รับการแก้ไขกรุณาสนับสนุนให้คนทำงานและได้มีอาวุธครบมือคือทั้งคนทั้งเงินครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ